ในนามของประธานอนุกรรมการสภาพนักงานของวิกฤตปัตตานี และก็ประธานสภาพนักงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผมเองก็คงอำนวยอวยพรนะครับในห่วงของปีใหม่พุทธศักราช 2568 ที่จะมาถึงอันใกล้นี้ครับก็ขอให้บุคลากรสายอำนวยการ และผู้ ที่เกี่ยวข้องทั่วไปนะครับรวมถึง ผู้บริหารนะครับบุคลากรสายวิชาการนักศึกษาด้วยนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในทุกวิทยาเขตครับมีความสุขและก็ที่สำคัญครับปัจจุบันนี้เราก้าวเข้าสู่โลกของดิจิทัลครับเรื่องของการทำงานที่ประสบผลสำเร็จโดยใช้ไอทีมาเป็นส่วนสนับสนุนในการทำงานก็อยากให้ทุกคนครับปรับตัวพร้อมทำงานอย่างมีความสุขตลอดปี 2568 ครับสวัสดีปีใหม่ครับ